ศรีพระรัตนตรัยดวงประสูติตรัสรู้พระนิพพานองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดวงปกคลุมครอบคลุม ดูแลปกป้องรักษาให้รอดจากพยันตรายสิ่งไม่ดีทั้งปวงครับครับ
โอ้โหปะปัดขิปานแบบไอหัวกูหัวกูหัวเด็ก
ครับสวัสดีครับผมปาล์มนะครับ Palm Phitsanulok นะครับวันนี้ก็เป็นวันดีที่อาจารย์หนูกันภัยนะครับได้มาจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วผมก็ได้มีโอกาสสักกับท่านนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยคือชื่นชอบท่านอยู่แล้วชื่นชอบมานานแล้วแต่ก็ไม่มีโอกาสได้ไปที่สำนักท่าน วันนี้ท่านมาพิษณุโลกก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในส่วนตัวผมก็ได้สักกับอาจารย์ไว้วันนี้ก็ สามลายนะครับก็เป็นเป็นเก้ายอด นะครับแล้วก็เป็นห้าแถว แล้วก็เป็นยันต์ฉัตรเพชรนะครับสามลาย เดี๋ยวผมจะขอสอบถามอาจารย์ถึงรายละเอียดต่างๆเพื่อเป็นวิทยาทานแก่ คนอื่นๆที่อยากจะ เรียนรู้หรือว่าอยากจะมาสักกับอาจารย์นะครับ
ยันส่วนใหญ่เนี่ยอาจารย์จะอัญเชิญในที่นี้ก็คืออัญเชิญวันเดือนปีเกิดคือดวงประสูติตรัสรู้พระนิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
มาประกอบเป็นยันห้าแถว แค่เอาวันเดือนปีมาติดตัวปุ๊บเนี่ยเวลาเราเดินทางไปไหนเนี่ย สิ่งที่อับเนี่ยก็จะ ที่มืดๆก็จะสว่างทันที สิ่งไม่ดีก็จะหนีทันทีเลยแถวแรกแก้ฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยแถวที่สองกันดวงตก ดวงขาดแถวที่สามกันการคุณการงานการกระทำ คนคิดไม่ดีก็จะตีกลับทันที
ครับ
แถวที่สี่โชคลาภแห่งความสำเร็จแถวที่ห้าเมตตามหาเสน่ห์ครอบจักรวาล
ครับ
ส่วนยัน ฉัตรเพชรค่ายกลเรียกยันค่ายกล คุมบริวารลูกน้อง คุมกิจการร้านค้าหรือครอบครัวให้ร่มเย็นเป็นสุขที่ชีวิตร้ายกลับกลายเป็นดี
ครับ
ส่วนยันเก้ายอดเนี่ย จะแคล้วคลาดเมตตาเรียกเป็นมหาอำนาจโดยตรงมิฉะนั้นยันต่างๆเนี่ยอาจารย์จะประกอบด้วยคุณงามความดีคือเอา เอาวันเดือนปีเกิดของคนดีมาติดตัวแล้วมาแปลง สักเป็นยันห้ามหาเศรษฐีหรือยันสามยันยันอะไรแล้วแต่หรือยันเสือเดียวหลังเนี่ย ก็เป็นพระปางหนึ่งขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าระลึกชาติมาเกิดพระชาติหนึ่ง
ครับ
อาจารย์ประกอบเป็นยันเสือเดียวหลังให้เป็นเมตตาและพลิกชีวิตร้ายกลับกลายเป็นดี ส่วนใหญ่จะเป็นของทำเอ่อพุทธะล้วนๆโดยตรงครับ
ครับ
เก้ายอดพระคติศักดิ์เนี่ยคือหนึ่งพุทธคุณค่อนข้างไปทางมหาอำนาจทางเหนียว
ครับ
อ่าพุทธคุณจะเน้นเลย
ครับ
แล้วก็ช้าด้วย
ครับ
เพราะเมื่อก่อนเมื่อย้อนหลังไปสิบกว่าปียี่สิบปีเนี่ยจนทางการเดือดร้อนเลยเดี๋ยวเพราะว่าเก้ายอดเหนียวเกินไป
ครับ ครับ
แล้วจะเป็นมหาอำนาจอาจารย์จะเน้นไปทางหนุนดวงซะมากกว่า
ครับ
ทางโชคลาภเมตตามหานิยม
ครับ
ก็เลยเก้ายอดหยุดสักไปกับหนุมานตัวเก้า ตอนนี้ก็เพิ่งมาสักให้ นี่แหละ
ครับ
<laughs> ก็ขอให้ประสบความสำเร็จครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขนึกถึงสิ่งใดจะสมัคร เลือกตั้งหรือรับใช้ประชาชนขอให้ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
ด้วยดีและเรื่องร้ายๆอย่าได้เข้ามาใกล้
ครับ ครับ
ขออำนาจแห่งคุณพระศรีพระรัตนตรัยดวงประสูติสัตรูปนิพพานองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปกคลุมครอบคลุม ดูแลปกป้องรักษาให้รอดจากพยันตรายสิ่งไม่ดีทั้งปวง
ครับ ครับ
ครับครับ
ครับ วันนี้ วันนี้ก็ถือว่ามาฝากตัวเป็นศิษย์อาจารย์หนูแล้วนะครับ
ยินดีครับยินดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ก็ดี พาพี่พาน้องมาสักทั้งบ้านเลย
พา พาพี่โจ้มาสักเสือเหลียวหลัง
<laughs> อย่างเท่อย่างเท่
พา พาน้องชายมาสัก ห้าแถว
ยันห้าแถว เหมือนกันของเราก็เป็นยันห้าแถว
ก็อาจารย์หนูเขาเขาให้พ่อแก่มาไว้บูชาด้วย
เฮงเฮง อ๋อสา
ให้ไปไว้ที่บ้าน
ธุ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เป็นองค์ที่ทำพิธีเมื่อกี้เลยเนาะ
ใช่เป็นใช่คนเอาทำพิธีมีองค์เดียว
ว้าว
ก็ดีครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี วันดีด้วย วันนี้วันที่แปด เดือนสิบเอ็ด สองพันยี่สิบ ก็ถือเป็นฤกษ์งามยามดี
เจ็บไหมอะ
มันก็ต้องเจ็บบ้างอะเนาะ จะเจ็บไม่เจ็บเลยก็คงเป็นไปไม่ได้
เห็นนั่งหน้าแบบว่า
เขาเรียกว่าเป็นความตั้งใจ
<laughs> อาจารย์บอกไม่พักเลยใช่ไหมไม่ขอเบรกเลย
เอาไม่ต้องไม่ต้องพักเลย ถ้าพักเดี๋ยวมันเจ็บสองรอบ ถ้าเกิดไม่พักเนี่ยเจ็บรอบเดียว จบเลย เจ็บแล้วจบ แฮปปี้
<laughs> พี่
โอเค วันนี้มีโอกาสได้สักก็ รู้สึก ดีใจนะครับ มีความสุขที่ได้ทำสิ่งที่อยากทำ แต่บางคนอาจจะไม่ ไม่เคยเห็นผมเกี่ยวกับการสักหรือว่าไลฟ์สไตล์ด้านนี้มาก่อน อาจจะเป็น คนมองอาจจะเป็นนักแข่งรถ อาจจะเป็น นักการเมืองในมุมมองต่างๆ แต่ผมก็ยังมีมุมมองอีกหลายมุมมองที่คนยังไม่รู้ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากให้กำลังใจ ฝากเชียร์ Palm Phitsanulok ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ